กับช่องอาจารย์พิมพ์นี้ก็เลยมา ที่ร้านแห่งหนึ่งนะฮะบรรยากาศอาจจะมีเสียงสดๆหรือว่าแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วย อืม ผมก็ยังนั่งคิดนั่ง พูดกับตัวเองว่า ในแต่ละวันเราคุยกับใครมากที่สุด สมาชิกทุกคนที่มาชมสวัสดีครับ นี่ ช่องอาจารย์พิมพ์ไลฟ์นะฮะ ปกติแล้วก็ หลังๆมานี้จะไลฟ์กับการออกกำลังกาย นะฮะแล้วก็กิน เอาดอกนะฮะก็ รีบไปครับ วันนี้ก็เลยมานั่งทานกาแฟมื้อกาแฟนะที่ ร้าน นอกบ้านครับ ก็ดูพฤติกรรมการคน คนมาซื้อกาแฟแล้วกินกาแฟนะ ผมว่า นะฮะมูลค่าในการกินกาแฟไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อใดหรือว่าสถานที่ใดก็แล้วแต่นะฮะผมว่า ถ้าเทียบกัน ผมว่าน่าจะถึงนะ เฉลี่ยแล้ว ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน สามร้อยหกสิบห้าวันถ้ากินกาแฟสามร้อยกว่าแก้ว นะครับแต่บางคนกินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยได้โอกาสก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าน่าจะสองร้อยอัพนะฮะ อย่างผมนี่น่าจะสองร้อยอัพต่อปีนะ เพราะฉะนั้นมูลค่าในการใช้จ่ายผมว่าน่าจะพันล้านนะ กับธุรกิจกาแฟ ก็ยังเห็น วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่นะที่เปิดร้านกาแฟ จะเป็นแบรนด์หรือว่าเป็น ยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะฮะก็ยังเป็นอาชีพที่หลายๆคน อยากจะทำอยากจะใฝ่ฝันหรือว่าอยากจะมีธุรกิจแบบนี้กันอยู่นะครับ สวัสดีครับสมาชิกเข้ามาใหม่นะฮะ พูดคุยทักทายสวัสดีกันนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะฮะ อากาศเย็นไหมฮะอยู่ที่จังหวัดพื้นที่ของคุณนะฮะ วันนี้อากาศเย็นนะฮะ ข่าวว่า จะเย็น ลงหลายพื้นที่นะฮะบางพื้นที่ที่หนาวด้วยซ้ำไปนะฮะ ผมว่าคนไทยชอบหนาวมากกว่าเนาะเพราะว่าเรา เราคุ้นเคยเราอยู่ในพื้นที่โซนร้อนนะฮะ ก็เลยอยากจะใฝ่ฝันหาบรรยากาศที่เย็นนะฮะ หลายคนนี่อยากจะมาเที่ยววันนี้สมาชิกโอ้โหคนดูตั้งสิบหกท่านนะฮะขอบคุณครับ อ่าผมกำลังนั่ง นะฮะ จิบกาแฟแล้วก็พูดคุยว่าธุรกิจกาแฟบ้านเราเนี่ย มันยังเป็นธุรกิจที่ยังจะ เติบโตไปใน อนาคตอยู่นะฮะ ส่วนราคาทองไม่ต้องพูดถึงนะฮะ สิ้นปีน่าจะแตะแสนแล้วนะฮะต่อบาท จะไรก็ตามนะครับ ในยุคนี้ กาแฟแพงกว่าข้าวแต่คนเราก็ต้องกินนะ บางคนกินเพื่อ อัปเกรดบางคนกินเพราะนะฮะสมองสั่งการเสพติดนะฮะ บางคนกินเพื่อเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับ ก็อยากจะบอกว่า <coughs> ชีวิตแต่ละคนมัน มันค่อนข้างที่จะนะฮะ <coughs> เลือกตามที่เราเราพอใจนะครับ สวัสดีสมาชิกเข้ามาใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับกับช่องอาจารย์พิมพ์นะฮะวันนี้วันอาทิตย์ นะฮะรีแลกซ์ผ่อนคลายสบายๆนะครับ วันนี้ไม่ได้บอกกำลังกายนะฮะ เดี๋ยววันวันจันทร์นะฮะวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ ก็พูดคุยทักทายสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ ตื่นเช้ามาทานข้าวเช้ากันหรือยังครับสมาชิก วันนี้มีภารกิจไปไหนเอ่ย นะฮะ วันอาทิตย์นี้ก็ยังเป็น อาทิตย์ที่ หลายคนไปใช้สิทธิ์นะฮะเลือกตั้งนอกเขต ก็ยัง มีโอกาสนะครับสำหรับใครที่ ยื่นเรื่องไว้ที่จะเลือกตั้งนอกเขตนะนอกประเทศนะฮะ อาทิตย์หน้าวันที่แปดนะฮะเลือกตั้งทั่วประเทศไทย นะฮะก็รณรงค์และก็ไปใช้สิทธิ์ของเรานะครับ เราอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองนะครับเพราะว่าชีวิตที่เราอยู่ทุกวันนี้ โดยพื้นฐานแล้วการเมืองกำหนดนะฮะ ถ้าทุกคนให้ความสำคัญ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะผลักดันและก็มีส่วนส่งเสริมผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ ที่ดีในฐานะสิทธิหน้าที่พลเมืองนะครับผมเองก็ตั้งใจนะฮะ ไปเลือกตั้ง ทุกปีนะฮะ ทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นอบต.ท้องถิ่นหรือระดับประเทศ ก็ที่คุยนี้ก็อยากจะบอกว่า เลือกพรรคที่ใช่เลือกคนที่ชอบนะคำตอบคือความสำเร็จทักทายสวัสดีจ้าคุณรานอย สวัสดีครับอยู่ที่ไหนเอ่ย วันนี้มีภารกิจเดินทางไปไหนครับท่าน สมาชิกทุกคนฮะ สิบแปดล้าน user นะฮะเข้ามาชมตัวนี้นะฮะ จริงๆอยู่ลาวโอ้สบายดีมีแห้งอือ ขออนุญาตส่งภาษาทางอีสานเด้อประเทศลาวนะครับเป็นจั่งใดลาวอากาศหนาวบ่ครับ น้องออโต้ขอบคุณดูคลิปอ่าชอบดูคลิปแบทแมนมาก น้องออโต้นะครับทักทายสวัสดีครับทักทายฮะ ก็ เป็นเพื่อนคุยเนาะ เดี๋ยวผมเอ๊ะผมจะแชทยังไงนะครับ ผมไม่เคยแชทกับสมาชิกไลฟ์สดเลยนะเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนสวัสดีครับ โอ้สมาชิกครับสวัสดีครับ อืมผมจะไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ผมจะแชทไม่ค่อยหนาวอืมไม่ค่อยหนาว อยู่แขวงไหนครับลาว พูดถึงลาวผมเคยไปแขวงคำม่วนนะ ตอนที่เรียนมหาลัยอยู่ปีสองนะเพื่อนพาไป ก็รู้สึกว่าจะข้ามที่ แขวงคำม่วน นะ ท่าแขกแถวนครพนมใช่ไหมตรงนั้นแหละนะฮะ สวัสดีครับ ผมหามุมสงบนั่งคุยกับสมาชิก ไม่ไม่ไม่หนาวใช่ไหมฮะ อืมก็ยังเย็นเนาะ ที่จริงทุกคนอยู่พื้นที่นี่เขาหนาว เอ่อหรือร้อนเนี่ย นครหลวงเวียงจันทน์โอ้ย อิจฉาจังนี่เป็นความฝันผมเลยนะ ผมอยากจะไปเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ ผมตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่ง ครั้งหนึ่งในชีวิตผมจะต้องไป นะฮะ ผมเริ่มต้นจากประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละนะฮะ แต่ก่อนนี้เคยคิดจะไป ไปเวียดนามนะ ตอนที่อยู่กับแฟน อ่าแล้วคุยกันว่าเราจะแบกเป้ขึ้นรถไฟเล่าสู่กันฟังเนาะนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องขับรถไปไม่ต้องนั่งเครื่องไป แต่มันก็เป็นความฝันระยะหนึ่ง เพราะตอนนี้แฟนเขาก็ ไป ไปสบายแล้วนะฮะเราก็อยู่ตัวคนเดียวนะฮะ ก็เลย ยังจะมีโอกาสได้ ได้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอยู่นะฮะ ขออนุญาตทักทายสวัสดีคุณ ลาน้อยเป็นบ่ ชื่อชื่ออย่างชื่อลาน้อยบ่ ชื่ออะไรนะคุณลาน้อยใช่ไหม นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ย อันนี้เป็นเสียงน้อง บริกรนะฮะเจ้าหน้าที่เขา ทำหน้าที่นะฮะเรียกลูกค้านะฮะผมนั่งอยู่ในร้านกาแฟนะฮะ หามุมสงบสงบ นะฮะแมน ลาน้อยอ๋อเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ น้องลาน้อยนครเวียงจันทร์เนี่ย นะฮะ จริงๆผมก็มีช่องทางช่องดำอยู่นะ อันนี้ช่องแดงไม่ค่อยได้ไลฟ์สด คือตั้งใจจะไลฟ์สดประมาณวันวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ วันละสิบนาทีเป็นอย่างต่ำนะฮะเพื่อให้ เอ่อช่องมันมีการเคลื่อนไหว นะทักทายผู้หญิงค่ะอ๋อครับผม สบายดีเด้อยินดีที่รู้จักนะครับ ถ้าจะถามถึงอายุก็คงจะน่าเกลียดเนาะไม่สุภาพนะ อ่า หนูยังเด็กอ๋อหนูยังเด็กอยู่จ้าสบายดี เป็นเด็กหญิงอยู่เนาะนะฮะ อายุสิบแปดหรือยังลูก กินกาแฟ รู้สึกว่ามันมันมาแรงมากเริ่มมึนๆนะ กาแฟผมชอบกาแฟสดมันมันโดย อ๋อคำว่าโดยนี่หมายถึงคำขอบคุณหรือว่าคำตอบรับที่สุภาพนะโดยค่ะน้อยนะฮะ เจ้าค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะถ้าเป็นคำไทยเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอะไรประมาณนี้นะฮะ อืมหนูสิบสาม สิบสามถ้าสิบสามอยู่เมืองไทยก็ จักปีปหก เฮ้ยปหกสิปหก เจ็ด เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อืมน่าจะมหนึ่งนี่แหละปหกมหนึ่งนะถ้าเมืองไทยเนาะอายุสิบสามสิบสี่นี่ ถ้าสิบห้านี่คือมสาม น้องอายุสิบสามอยู่เรียนอยู่ปไหนลูก คุยกับน้องนะสมาชิก โอ้ สามทหารเสือ แรงมากกาแฟพันนี้ แบบ กินสุดๆเลยมสามอ๋อมสามอืมมสาม ดีใจขอบคุณนะครับที่รู้จักกัน มีโอกาสมาเมืองไทยก็ อืมทักทายหากันเด้อ มิตรภาพนะฮะสบายดี อ่าอ่าอ่าขอให้มีความสุขนะครับ ติดตามพี่นานได้อย่างน้อง อยู่มสาม วันนี้ตั้งใจจะมาพูดคุยแล้วก็ทักทายเพื่อให้การเคลื่อนไหวแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว นะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะวันนี้ขอลงก่อนข้อความนี้ถูกนะครับเพื่อการตรวจสอบดูข้อความโอเคได้ดูก่อนก็หนึ่ง โอเคขอบคุณครับ นะฮะก็นะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกับช่องอาจารย์พิมพ์นะฮะ วันนี้ก็ตั้งใจมาทักทายสวัสดีนะฮะแล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบกับ สมาชิกที่ติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ ได้ ยอดวิวยอดไลค์เยอะๆนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็ส่งกำลังใจคลิปดีๆนะฮะ คุณค่าของสัตว์อยู่ที่ร่างกายคุณค่าของมนุษย์อยู่ที่จิตใจนะครับขอให้ทุกคนมีจิตใจดีต่อกันนะครับรักตัวเองแล้วก็แบ่งปันความรักให้กับสังคม สังคมเราก็จะน่าอยู่นะครับอาทิตย์นี้วันที่แปด นะฮะใครมีโอกาสเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อย่าลืมอาทิตย์หน้าวันที่แปดไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์นะครับอายุสิบแปดปีขึ้นไปคนไทยทุกคนสวัสดีครับ